สวัสดีทุกคนเนาะ มื้อนี้จะพาทุกคนเดินทางจากวังเวียงสู่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะ โดยนำใช้เทนเส้นอ่าทางด่วนอ่าเวียงจันทน์วังเวียงนี่เนาะ ทำอีเราก็ต้องออกจากวังเวียงแล้วมาเข้าสู่ประตูทางด่วนเนาะ สองทางเพิ่นจะมีซ้ายขวา มีสัญลักษณ์สีเขียวให้เบิ่งเนาะว่าเออจุดนี้เข้าได้เข้าบ่ได้ มื้อนี้เราเดินทางโดยใช้รถกระบะอ่าอ่ารุ่นต่ำเนาะ เป็นรถกระบะที่น้ำหนักบ่เกินสองโตน น้ำหนักมวลสารของรถทั้งหมดประมาณอ่าหนึ่งจุดหกปลายเนาะ พันหกร้อยกว่ากิโลกว่ากิโลกรัมเนาะ อ่าบวกคนขับก็ประมาณ พันเจ็ดร้อย ว่าซั่นซะเนาะ พันเจ็ดร้อย ปลายหน่อยหนึ่ง มันบ่ได้บรรทุกอิหยังเนาะ เส้นทางช่วงนี้จะค่อนข้างจะอ่างดงามเป็นพิเศษ เพราะว่าต้นไม้จะเขียวงามเนาะ เส้นทางในปัจจุบันนี้ถือว่าเป็นช่วงต้นฤดูฝนเนาะ เพราะว่าเพิ่นเปิดนำใช้แม่นวันที่สอง บ่แม่นวันที่สองเนาะ วันที่ยี่สิบเดือนสิบสองปีสองพันยี่สิบหั้น ซึ่งปัจจุบันก็ได้เวลาประมาณ หกเจ็ด เดือนแล้วเนาะ การนำใช้ทางด่วนเท่าที่อ่าเราไปสัมผัสมานี่แม่นยังอ่ามีความสวยงามและขับขี่สบายคือเก่าเนาะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือบริเวณอ่าเกาะกลางทาง ดอนกลางทางนี่จะมีหญ้าอ่าเกิดขึ้นหลายพอสมควร อาจจะเป็นญ้อนยามฝนหรือว่าอิหยังก็แล้วแต่เนาะ แต่ปัจจุบันนี้นี่ถือว่ามีพยาธิโควิดเนาะแพร่ระบาด เราก็เลยบ่เห็นรถอ่าหลายพอปานใดในการนำใช้อ่าทางด่วนนี้เนาะ ตอนนี้เราเดินทางมาได้ประมาณสิบปลายกว่ากิโลเมตรเนาะ ผ่านเขตอ่าท่าเรือเนาะ สังเกตภูคำซ้ายจะเป็นเขตท่าเรือวังเฮือ และต่อไปก็จะเป็นเขตอ่าของเมืองหินเหิบเนาะ เราก็จะข้ามอ่าขัวน้ำลีก ทางด่วนนี้มีทั้งหมดนี่น่าจะเป็นเจ็ดสถานีเนาะ เริ่มต้นจากวังเวียงก็คือหนึ่งสถานีในวังเวียงเนาะ สองก็คือสถานีอ่าท่าเรือหรือว่าน้ำงื่มเนาะ สามก็แม่นสถานีหินเหิบเนาะ สี่ก็แม่นสถานีอ่าโพนโฮง ห้าก็แม่นสถานีอ่าสะก้าหรือว่าโพนคำเนาะ หกก็แม่นสถานีบ้านบัวเนาะ และเจ็ดก็คือสถานีอ่านาซอนประมาณนี้แหละเนาะ ถ้าเราจื่อบ่ผิด ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าอุโมงค์แล้วเนาะ อุโมงค์ทางด่วนลาวจีน สองก้ำความยาวจะบ่เท่ากันเนาะ จะใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งนาทีเนาะ เพราะว่าความยาวประมาณแปดร้อยปลายเมตรหน่อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้เราก็เข้าเขตอ่าโพนโฮงแล้วเนาะ เขตโพนโฮงจะเป็นเขตหาดเพียง เพิ่นก็จำกัดความไวไว้รถเก๋งรถกระบะรถเบานี่ก็ไว้ร้อยซาวเนาะ ส่วนอ่าเขตอ่าแต่โพนโฮงหาหินเหิบนะ อั่น โพนโฮงหาวังเวียงนี่เพิ่นจะกำหนดความไวรถเบาไว้ประมาณอ่าร้อยหนึ่งเนาะ และรถบรรทุกจะอ่ากำหนดแปดสิบ รถโดยสารรถเมล์รถตู้นี่จะกำหนดร้อยหนึ่งเนาะ เพิ่นจะหลุดอย่างละซาวนี่แหละเนาะ ระหว่างอ่าสองก้ำทุ่งเพียงกับภูผานี่ เพราะว่ากายโพนโฮงมานี่จะเป็นอ่าเขตอ่าภูผาอาจจะมีค้อยชันหน่อยหนึ่งเนาะ เพิ่นก็เลยจำกัดความไว ส่วนเขตอ่าทุ่งเพียงลงมาแต่โพนโฮงนี่แม่นจะเป็นทางเพียงปกติเนาะ โค้งก็จะโค้งหน่อยว่าซั้นซะ เพิ่นจึงอ่าให้ใช้ความไวเพิ่มขึ้นแหน่จักหน่อยเนาะ สถาน สถานี สถานีอั่นพักรถนี่ก็ยังบ่ทันสมบูรณ์เนาะ ยังบ่สามารถใช้ได้ตามที่เราใช้นี่ ตามที่เราเห็นนี่เนาะ ที่จะใช้ได้ก็คือสถานีอ่าโพนโฮง โพนโฮงนี่แม่นเพิ่นสร้างแล้วเดะเนาะ แต่ว่ายังบ่ทันตกแต่ง ยังบ่ทันได้อ่าขนเครื่องเข้าสถานีเพิ่นแม่นเพิ่นปลูกสร้างแล้วเนาะ จะถ่ายบรรยากาศรวมรวมมาให้เบิ่ง ตอนนี้เราก็น่าจะฮอดแถวโพนคำสกานาโพแล้วเนาะ ถ้าจะเว้าตามความเป็นจริง ทางด่วนนี่ก็มีความสวยงามเนาะ ตามที่เราเห็นนี้ อาจจะบ่ถึงขั้นว่าเออ งามที่สุดเนาะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะเป็นทางด่วนอ่าสายทำอิฐของประเทศลาว ทางด่วนของลาวปัจจุบันนี้เนาะ มันเป็นสามเฟสเนาะ สามเฟสสามระยะ ทั้งทำอิฐก็คือเวียงจันทน์โพนโฮง ที่สองก็คือโพนโฮง เอ่อ บ่แม่น เวียงจันทน์วังเวียงเนาะ ที่หนึ่งเนาะ ที่สองก็คือวังเวียงหลวงพระบาง ที่สามก็คือหลวงพระบางบ่อเต็นเนาะ ขอโทษขออภัยเนาะ อันใดเว้าไป <coughs> ผิดๆถูกๆเนาะ แต่ว่าอ่าข้อมูลเราก็เก็บกำได้ดีพอสมควรเนาะ ต่างแต่มาเล่าอาจจะบ่คล่องบ่หยังเนาะ ก็ขอโทษขออภัย ฝากทุกคนเนาะ หมู่คู่อ้ายเอื้อยน้องอ่ากดติดตาม กดไลก์กดแชร์ให้ทางเราแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้อ่าสืบต่อเฮ็ดคลิปใหม่ใหม่มาให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะ คือซี้แหละเนาะ เราก็ได้ ค่าใช้จ่ายการเดินทางเนาะ ก็ได้จ่ายได้หยังไปเพื่อหยังเพื่อไปถ่ายคลิป เพื่อไปท่องเที่ยวจั่งซี้เนาะ ก็ยังได้วิดีโอมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้องอ้ายเอื้อยน้องทุกคน แล้วตอนนี้เราก็เข้าสถานีเวียงจันทน์แล้วเนาะ ตอนนี้เราจะกลับสู่บ้านเราแล้ว เราขี่ซื่อจะไปสู่สี่แยกสีเกิดเนาะ เลี้ยวซ้ายไปโพนโฮง เลี้ยวขวาไปสีไค ส่วนไปซื่อแม่นจะไปทางดงโดกเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านแล้ว ฝากทุกคนอีกเทื่อหนึ่งเด้อ ฝากกดไลก์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ อ่า สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆเนาะ ขอขอบใจทุกคนหลายๆเด้อ